สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมจอห์นชาวไร่นะครับ วู้ฮู้ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ จอห์นชาวไร่จะมาเปิดทุ่งนาเพื่อเปิดรับจ้างไถนานี่ตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นนาของจอห์นชาวไร่เองนะนี่นี่นี่เป็นไงมีบ้านสองหลังสามหลังแล้วก็มีกระท่อมน้อยคอยรัก <laughs> กระท่อมน้อยคอยรักนะคะตรงนี้เอาไว้แบบพาสาวมานั่งเล่นถ้ามีสาวนะแต่ตอนนี้จอห์นชาวไร่ไม่มีสาวโอ้แย่เกินนะครับผม เอาละวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเป็นจอห์นชาวไร่กันหนึ่งวันใน Roblox map รถบ้านเรานะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ไปรับจ้างนะครับผมรับจ้างเอ่อต่างๆนานานะครับผมไม่ว่าจะเป็นรับจ้างเกี่ยวข้าวนะฮะ รับจ้างไถนา รับจ้างสิบล้อขนดินเอามันทุกอย่างเลย <laughs> เอามันทุกแนวเอามันทุกอย่างไปเลยนี่ แล้วผมจะมารีวิวรถให้ท่านผู้ชมดู เออ และนี่ก็จะเป็นรถของโจรชาวไร่ที่ผ่านการใช้งานมานับไม่ถ้วน ใช้งานมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีไม่เคยมีปัญหาใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว รับจ้าง มาได้เงินมาเป็น สิบยี่สิบ ล้านแล้วบอกเลยว่ารถอีแต๊กคันนี้ไม่ธรรมดามันคืออีแต๊กหนึ่งในชีวิตที่ผมรักมากๆเลยนะครับผมเออ เมื่อกี้ก็ดูรีวิวรถอีแต๊กของจอห์นชาวไร่ไปใช่ไหมฮะเออโคตรเท่เนี่ยรถคันนี้เนี่ยใช้งานมากว่า ยี่สิบ ปีรับจ้างมาได้เงินเนี่ยเป็นล้านๆเลยเออไม่ธรรมดารถคันนี้เราบอกเลยแล้ววันนี้เราก็จะไปรับจ้างนะรับจ้างแบบว่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคนจ้างเลย กริ๊ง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  อ่ะใครโทรมา สวัสดีครับผมจอห์นชาวไร่มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ
เออสวัสดี ฉันโทรมาจากป้านา ฉันจะโทรมาจ้างไปไถป่ากล้วยให้หน่อย
ฮะไถป่ากล้วยงั้นหรือโอ้ไม่นะ เออเราก็ต้องการงานอยู่พอดี นะ เราจะรับงานนี้แบบเร่งด่วนเลยฮู้ฮู้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปเรื่อยนะครับผม โอเค โอเคครับป้าเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
โอเค โอเค มาไถได้เลย เดี๋ยวไถเสร็จแล้วเนี่ย ก็มารับเอาเงินเลยนะ
โอเคครับผม โอเคตอนนี้ก็คุยกับป้าหนูนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะแล้วเราก็จะเออเออจะใครใครมามองหน้า ใครมามองหน้าว่าไงพ่อหนุ่มฮะโอ้มีคนขโมยรถไถจอชาวไร่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะเขาแค่แบบเขาแค่แบบว่ามายืนดูนะฮะ อ่าสวัสดีว่าไง สวัสดีนายอยากจะขับรถไถกับจอห์นชาวไร่ไหมเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะเออ โอเคเดี๋ยวเราจะเอารถไถไปไถป่ากล้วยให้ปนากันนะครับผมให้คนนี้เขาออกก่อนนะผมเข้ารถไถตัวเองไม่ได้ ตามมาเลยนี่เรามีสมาชิกไถนาแล้วไป เราไปไถนาป่ากล้วยกันเลยดีกว่าป่ากล้วยนี่มันจะมีอยู่หลายป่านะครับผมอ่ะ โอ้คนนี้เขาไถนาไปแล้วนะครับผมต้องตามพี่มาน้องต้องตามพี่จอห์นชาวไร่มานะเออ เออเดี๋ยวผมจะให้ดูประสิทธิภาพความแรงของรถไถของผมนะทุกคนว่าใช้งานมากว่ายี่สิบปีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาบอกเลยเออ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูว่าวิ่งแรงสักแค่ไหนดู นี่เป็นยังไงสุดยอดไหมล่ะความเร็วอันนี้เป็นไมล์นะถ้าเป็นกิโลดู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 เป็นไง <laughs> วิ่งเป็นร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยไม่ธรรมดาจริงเลย เป็นไงโอ้โหเกือบสองร้อยอ่ะโทษทีน้องรถพี่มันตึงเกินนะเออ ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้องปรบมือนะครับผม โอเคป่ากล้วยมันมีมันมีอยู่หลายโอ้โหโอ้โหน้องแกเข้าโค้งแบบอย่างกับรถแข่งนะ <laughs> เมื่อกี้คือมามาอย่างตึง โอเค ตามพี่มาเลยน้องตามพี่มาเลย แล้วพี่จะพาไปไถป่ากล้วยนะ โอเคไม่รู้ว่าเขาตามผมมาหรือเปล่าอู้เขาตามผมมานะครับผมเฮ้ยมีคนไถนาอยู่ตรงนี้ด้วยมีคนไถนาอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยถามจริงเลียลีเลียลี โอเคน้องตามพี่มามาตรงนี้มาตรงนี้ เหมือนว่าเขาจะไม่ตามเรามาแล้วนะครับผม นี่เฮ้ยเขายังตามเรามาน้องเขาจำจำชื่อผมได้หรือเปล่าวะ ก็น่าจะจำได้แล้วผมตั้งชื่อเป็นCoNelaเลยชิบหาย โอเค นี่นี่นี่ป่ากล้วยตรงนี้ที่เราจะมาไถกันนะครับผมตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาเอาเอาไอ้แท็กลงคลองเอาไอ้แท็กลงคลองนี่เราเราจะไถคลองให้มันลึกกว่าเดิมนะครับผม รอบที่แล้วที่เราเล่นเนี่ยเราเอารถเอ่อรถรถรถไถมาไถใช่ไหมรอบนี้เราเอาไอ้แท็กมายกล่องเนี่ยไม่ใช่ยกล่องสิมาขุดหลุม ไปครับผมต้อง burn ยางก่อนนะต้อง burn ยางก่อน <laughs> ไปแล้วครับผมฮะไถนาสองคนนะครับเซิร์ฟเวอร์ค่อนข้าง lag หน่อยนึงนะฮะทุกคนอย่าว่ากันนะครับผม นี่ครับผมมาไปจัดไปครับน้องชายนี่ไถนาสองคนเป็นไงโคตรเท่เออเป็นไงจอนชาวไร่ไม่ได้มาคนเดียวนะวันนี้บอกไว้เลย มีเพื่อนมาด้วย ไถยาวไปฮะ เป็นไงการไถนาสุดเท่สุดเฟี้ยวสุดตึง โอ้ยนี่ดูไว้ประสบการณ์การไถนามากกว่ายี่สิบปีของจอนชาวไร่เนี่ยมันต้องมี step การไถเนี่ยมันต้องแบบ งอกแงกงอกแงกงอกแงกแบบนี้เออเห็นปะ โคตรดีโคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย ยาวไปฮะยาวไปฮะ โอเคคลองที่หนึ่งสำเร็จขึ้นคลองได้ไหม อ้าวปัญหาเกิดปัญหาเกิดนี้เป็นไงประสบการณ์การขึ้นคลองมายี่สิบกว่าปี เป็นไง เอาเรื่องจะจัดนะฮะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่ต้องปรบมือนะครับผม โอเคคลองที่สองครับผมคลองที่สองฮะ ดูเหมือนว่าอ่าลูกน้องเรานะครับผมลูกน้องเราจะทิ้งรถอีแท็กไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วตัวเขาหายไปไหนอ่ะเอาเขาออกไปแล้วอ่ะโอ้แย่เกิน โธ่เราก็เล่นอยู่คนเดียวเลยถ้างั้นน่ะ โอเคตอนเนี้ยเราเหลือเพียงแค่แค่แค่เราคนเดียวแล้วนะครับผมลูกน้องเราออกเกมไปละไปจอนชาวไร่เริ่มทำการไถนาเลยนี่ซิกแซกซิกแซกซิกแซกนี่ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะครับผม ประสบการณ์ไถนามามามากกว่ายี่สิบปี บอกเลยว่าคุณไม่มีทางได้เห็นง่ายๆเพราะว่าปกติผมจะแอบทำงานคนเดียว เอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหมรถไถรถไถตอนเช้าไร่นะฮะ ไถสองโอ้เลยลูกน้องเรามาแล้วไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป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 ไถไปเลยไถไปเลยนะ โอเคเราขึ้นคลองนี้มันเหลืออีกคลองนึงไหมเอามันเหลืออีกคลองนึง จริงๆมันเหลือสองคลองแต่เราจะไม่ทำงานเกินค่าแรงของเรานะครับผม เราจะทำงานแค่นี้พอ เอาเอาละเอาละประสบการณ์มามากกว่ายี่สิบปีจะขึ้นคลองตรงนี้ได้ไหม โอ้ย easy easy เป็นไง โอเคคลองสุดท้ายเลยผมคลองสุดท้ายคลองสุดท้ายถอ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 ย ลงตรงนี้นะครับผมลงตรงนี้ จอนเท้าไล่ไถนานะครับโอเคลง burn ยางก่อน burn ยางก่อน <laughs> สามสอง ไปครับผมโอ้แล้วไอ้แท็กอืดเกิน โอ้โหไอ้แท็กจอนชาไล่เหมือนว่าจะเสียละสงสัยลงน้ำลึกไปหน่อยนะครับผมดูดิเครื่องจมน้ำเลยทุกคนโอ้ไม่นะจอนชาไล่รถไอ้แท็กจะมาพังมือนี้มันไม่ได้นะทุกคนนะเออ ไป ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยเกมมันค้างหรือเปล่าวะหรือว่าคลองนี้มันลึกเกินไปนะครับผม นี่ไงนี่ไงรอบมารอบมาเออเป็นไงพอรอบมาปุ๊บนี่รถเรามันเริ่มแรงขึ้นเออ สรุปแล้วก็ยังไม่ไปอยู่ดีนะโอ้คลองนี้มันมันลึกกว่าคลองก่อนหน้านี้หรือเปล่าวะฮะจอนรถรถจอนเช้าอะไรเนี่ย รู้สึกว่าติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้นะทุกคน เนี่ยมันไปไปสักที เอาละเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เออโอ้กว่าจะไถสุดคลองขึ้นคลองนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านเลย โอ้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 มันมันมีหลุมมันมีหลุมน้ำโอ้รถตะแคงรถตะแคงในน้ำโอ้ โอ้โหตัวนี้หลุมลึกหลุมลึก ขึ้นได้ไหมมาดูกัน โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห คลองตัวนี้มันลึกเว้ยเฮ้ยดูดิดูดิโอ้ท่วมรถไถเลย โอ้รถไถเราห้างปะเนี่ยห้างปะเนี่ย มันยังยังไม่น่าจะห้างนะผมยังยังไม่ห้างนะยังไม่ห้างนะขึ้นได้อยู่ โอเค ยังไง โอ้ ถอยถอยแล้วไม่สามารถเลี้ยวขึ้นจากหลุมนี้ได้นะครับผมตอนนี้นะฮะ โอ้ผมลืมปิด traction control นะก็ว่าทำไมรถมันมันไม่จวดจ้าดเท่าไหร่ อือ ได้ไหมได้ไหม เหมือนว่าจะไม่ได้ <laughs> เหมือนว่าจะไม่ได้ เราต้องขึ้นมา spawn ข้างบนเองนะฮะทุกคนอ่าโอเคครับผม เดี๋ยวเราเนี่ย spawn รถอีแท็กจอนชาวไร่กว่า ยี่สิบ ปีออกมาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านละเอาลูกรักกลับบ้านนะครับผมเพราะว่างานของเราในวันนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคน เออ ไปเดี๋ยวเราเอารถไถรถอีแท็กรถอีแท็กรถอีแท็กเดินตามนะครับผม เขาเรียกว่ารถไถเดินตามก็ว่าได้ อ่า เอาไปจอดกลับบ้านเอาไปล้างสักหน่อย โอ้โหวิ่งโคตรแรงโคตรตึงโคตรที่ เป็นไงโคตรแรงเลย โอ้เบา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  โอเค จอดจอดในบ้านจอดในบ้าน โอเคเรียบร้อยอ่า แล้วเราก็จะรอให้ลูกน้องเรามาล้างรถอีแท็กของเรานะครับผมเพราะว่าจอห์นชาวไร่จะไม่ล้างเอง โอเคเฮ้ยลูกน้องเราก็กลับมาแล้วว่ะเฮ้ยถามจริงเอาคนละคนกันเฮ้ย <laughs> ไปคนหนึ่งมาคนหนึ่งเฮ้ย น่าจะคนละคนกันนะฮะทุกคนโอเค กริ๊งกริ๊งกริ๊งอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเพิ่งจะไถเสร็จมีเสียงสายเสียงเข้าอีกแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรขอรับสายหน่อย สวัสดีครับทำไมต้องเก๊กเสียงเลยวันเนี้ย สวัสดีครับผมจอห์นชาวไร่นะครับผมอ่า มีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับคุณลูกค้า อ่าพอดีอ่าผมต้องการจ้างรถไถนะรถไถ มาเกตดินให้ผมหน่อยพอดีหน้าดินมันไม่เรียบมันนะ <laughs> หน้าดินผมมันไม่เรียบอ่ะช่วยมาไถให้ผมได้ไหมผมต้องการไถด่วนๆตอนนี้เลย อ่าได้ครับผมเดี๋ยวจอห์นชาวไร่จัดให้จัดให้จัดให้นะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าคุณจะไม่ทันใจนะ ด้วยประสบการณ์ที่ทำงานมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีเออ บอกเลยว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวรถไถกันเลยดีกว่าและนี่ก็จะเป็นรถไถที่จอห์นชาวไร่ใช้งานมานานมากกว่า ห้า ปีเป็นรถไถคู่ใจของจอห์นชาวไร่ที่ผ่านประสบการณ์หน้างานมามากต่อมากนักแล้วท่านผู้ชมครับ รถไถคันนี้ดิบอกเลยว่าแรงม้านี่ หนึ่งพัน แรงม้าหา มันเยอะอะไรขนาดนั้นนะถามจริง อ่าจริงๆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกก็ได้จริงๆผมก็ขี้โม้หน่อยนึงนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะก็เป็นรถไถประจำจอชาวไร่นะครับนอกจากรถอีแท็กแล้วก็จะมีรถไถนะคือน้องๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรถไถกับรถอีแท็กเนี่ยมันต่างกันยังไงจริงๆเขาก็เรียกรถไถเลยนะครับแต่ไอไอคันสีแดงมันจะเป็นรถไถเดินตามอ่าแต่คันนี้จะเป็นรถไถแบบอ่าเขาเรียกว่ายกล่องหรือว่าเกตหน้าดินเกตอ่าเกตคืออะไรไถหน้าดินนั่นแหละแบบปรับหน้าดินให้มันเรียบปรับยกระดับอะไรได้หมดเลยเออนะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูงานกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคขึ้นรถเลย เอา ตกใจหมดเสียงรถไถเราก็จะเบาหน่อยนะฮะทุกคนฮะ ก็ไม่ค่อยจะดัง เราเราต้องไปดูหน้างานนะฮะว่า เขาให้ไปไถหน้างานตรงไหนไปครับผมรถไถจอชาวไร่ ผ่านหน้างานมาแล้วมากกว่าห้าปีนะครับผมสามารถยกผ่านหน้าได้นะครับผมว้าวสุดยอดมากเลย ไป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  โอ้โหวิ่งโคตรแรงวิ่งพอกันกับรถไถเดินตามเลยชิบหาย โคตรแรงเลยนะเนี่ยคันนี้ถามจริง โอเคจัดไป โอ้โอ้โอ้พี่ เออเออ ผมก็ไม่อยากจะไปโทษเขาอะนะ เออขออภัยด้วยครับเออผมมองไม่เห็นทางเอง เราต้องเป็นสุภาพบุรุษนะครับผมเออเราต้องเป็นแบบสุภาพบุรุษของสังคมเราเราจะไปแบบด่ามั่วซั่วมันไม่ได้ เออเราต้องพูดดีพูดจาให้มันดีๆเออ <laughs> เพื่ออะไรวะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าลูกค้าจ้างเราไปเกตหน้าดินตรงไหนเรายังหาหน้าดินไม่เจอเลยนะ <laughs> หาหน้าดินไม่เจอหน้าดินลูกค้าตรงไหนอ่าตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อ๋อน่าจะเป็นทางตรงนี้นะครับผมนี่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 อ่าตรงนี้เลย ตรงนี้เลยโอเค เอาผานหน้าลงเอาผานหน้าลงปุ๊บอ่า เป็นไง ยกผานขึ้นเอาผานลง นี่โซประสิทธิภาพการเอาผานลงของรถไถจอชาวไร่นะครับผม <laughs> นะฮะรถคันนี้ไม่ธรรมดาอ่ะเกตเกตเกต อืมโอ้โหโอ้ยโอ้ยดินหนักดินหนักเร่งไม่ออกเร่งไม่ออก โอ้โหรถสั่นรถสั่นรถสั่น รถสั่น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 โอ้โห คือดินดินมันหนาจริงดินมันหนาจริง แม่ รถไถจอชาวไร่เนี่ย ใช้งานมาหนักหน่วงอะนะมันก็แบบอาจจะเสียแรงไปในระดับหนึ่งเออ มันก็ต้องมีการแบบว่า อ่าค่อยๆใช้ step นะครับผม step การไถนะครับผมนี่เป็นไง โอ้โหไถทีเดียวถนนขาวจั๊ว <laughs> ถนนขาวจั๊วเลย อ่า ไถเสร็จเรียบร้อยโอ้โหเป็นไงมีการรีบรถไถด้วยโคตรตึง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้องปรบมือนะครับผม อันนี้คือเสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม แย่มากแย่มาก เล่นมาตั้งนานเสียงไม่ดังนะเสียงไม่หายอีกแล้วโอ้ คือโคตรแย่เลยเป็นที่อะไรวะเป็นที่สายแน่เลยคิดว่า เนี่ยสายมันก็ไม่ได้เป็นที่สายนะเออมันเป็นที่อะไรวะเอองงมากเลยชิบหายเอ้ยไม่ทำไม่ทำงานโลก เออ เออเมื่อกี้เสียงหายตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมตัดมาถึงช็อตนี้เลยแล้วกันท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมถึงช็อตไหนไม่รู้นะฮะเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ดีๆเสียงมันก็หายไปคืองงมากเลยคุณพระคุณเจ้า โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรถจอดชาวไร่คันที่สามมีคันไหนอีก ท่านผู้ชมอาจจะอยากเห็น นี่เลยอันนี้เอารถไว้แก่ฟางให้วัวให้ควายกินนะครับผม ก็เป็นกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวคันนี้เลยเออเป็นรถจอห์นชาวไร่ใช้งานแบบว่าค่อนข้างบ่อยที่สุดแล้วเป็นรถแบบขับไปนู่นมานี่อะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคเราจะโชว์ประสิทธิภาพรถให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะว่ามันเป็นจังใดจังใดนะครับผม โอเคขึ้นรถเลย สามารถดำได้นะดำได้นี่เป็นไง โคตรเท่ <laughs> ไปเอ้ยเอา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 ดำลงก่อนเอาดำลงก่อน เอาดำลงไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดำลงไม่ได้ <laughs> จอดรถจอดชาวไร่เอาเซิร์ฟค้างเซิร์ฟค้างเอาเอาเอาอย่างไม่ทันจะได้เล่นอะไรเลยเซิร์ฟค้างไปเรียบร้อยแล้วปะโถเอ้ยพระเจ้าช่วยก็เลยทอดสองถุง